เอาละฮะก็ลง Bootcamp กันหมด
ยัง ใช้อาวุธระยะประชิดอาวุธขว้างระเบิด
ใช่
mortar เบอร์บอลเหมือนเดิมเนี่ยผมบอกเลยนะ รอนานกว่า
จริงห้ามใช้ปืนนะครับระบงระบงระเบิดอาวุธขว้างอะไรเนี่ยเพนเซอร์ฟอร์มาเข้ามือก่อนคอนเนซี่อีกแล้ว
อ่า reload reload แล้วใครจะเป็นเหยื่อคนแรก
โอ้โหสามคนข้างล่างโอ้เรียบร้อยคอนเนซี่ท่านผู้ชมอ้าวแล้วไปโดน
เออนี่ไงไปก่อนเลย ได้ไปต่อเอ้าโดดลงมาพอดี
อุ้ยเข้าหน้าไปดีลูบัสเอาไปได้
ซูเปอร์บัส เอ้าชกชกนะนี่ไงเข้าปลายคางยังไงยังไงแฉลงแฉลงโอ้โหเขาปาเลยไงเอโกสิตปาเลยแล้วทางด้านของโคเนซี่ฟัน
เอา ใช่ครับ อ้าวแล้วคอนเนซี่ไม่ไว้หน้าพี่เขียวเลยฟันพี่เขียวซะแล้วดิ
ฟัน ฟัน เออ
เออ เออ
เออ ไม่ตายสักทีโอ้สุดท้ายก็ไปฮะ โคเนซี่
เฮ้ยแล้วอินโดเขามาเก่งอะไร Bootcamp อ่ะ
เออ
คำซ่าแกเอาไปหมดเลยครับแล้วดูครับดูจังหวะนี้ดักแมนระเบิดเก็บได้เหมือนกันในวันน็อกกี้เอานางเก็บโยติก้าไป
นี่ไงเรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชม
อืม อืม ดูเจคอบเจคอบ
เฮ้ย ไม่เหลือแล้วนะตรงนี้หลบอะไรหลบอะไรก่อนไม่มีที่หลบ
อุ้ยนะแล้วดูครับจังหวะนี้มีฟันมาควัก
ใช่ฮะ ยังไงเทปเป้
อีดงอีด่ากันมาตรงนี้ หนีก่อนนะทีมจากอินโดนีเซีย
นี่เพราะบ้านอินโดเพราะบ้านอู้ยขาแตก
อูอู อูพ่อบ้าน
เออ
พ่อบ้าน
อุ้ย หลบ หลบเหล็กแหลมแล้วอืมโอ้ยเอ้ย
มาหยิบฟาดไปทีเอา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 ชกชกเอาเขาเป็นเขาเป็นเอาหนีที่รอแล้วแล้วบีดีซี
เอ้าแล้วเขาก่ออะไรอ่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยเข้าหน้าไปทีครับบีดีซีกับจอร์โดเซ่นเอาไปคนละหนึ่ง เฮ้ยเมื่อกี้แอบตกใจว่าฝั่งเปิดเสียงไว้เปล่า
ไม่ใช่
ผู้ชมมาแล้วตรงนี้ฟานไวเปอร์เดมอนไล่อยู่ไวเปอร์เดมอน
ฟัน โอ้โห นี่ไงเรียบร้อยหลังแอนต้องถูกต้อง
เรียบร้อยป่าซะเลย แล้วไวเปอร์เดมอนนะฮะเอาไปอีกหนึ่งน้อยก็สิทธิ์ได้แล้วดูจังหวะนี้เรียบร้อย แม่ดักแมน
เขากำอยู่
ดักแมนแกกำอยู่จริงๆด้วยเป็นซีโฟเอ้ยแล้วจอเส้นมากระทะอุ้ย
เอ อ อุ้ย อุ้ยหลังไอ้นี่เลยสะโพกคาก
เรียบร้อยจอโดเส้น
ตรงนี้ไปอีกหนึ่งเอาจะเข้าไปเก็บมือสั้นไปหน่อย
ไม่แต่ก่อนจะ comeback อะหาอะไร
เฮ้ยนี่เรียบร้อย
นี่เข้าหน้าไปท่านผู้ชมเอ้ย
winner winner chicken dinner ครับผมนี่ฮะ Fighting Chicken Dinner
ก็ทีมหาไก่แหละท่านผู้ชม
ทีมหาไก่
ได้ไก่อีกแล้วอ่ะมาดูกันหยิบปืนได้แล้วนะใครที่ถึงพื้นก่อนแล้วเจอปืนแล้วดึงปืนไวเนี่ยได้เปรียบสูงครับ
เหมือนกันนะพี่โบ
อืมไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเต็มหน้าไปเลยดิต่างไม่ได้สักที
เฮ้ย โนด้าดิเอาแล้วฮอนโบย่าฮอนโบย่ามาแล้วเจคอบจะน็อกได้อีกหนึ่งเอาดูครับสวย
เรียบร้อยเอาไปหนึ่ง ได้สองเลย
ไม่เล่นเลยอ่ะ
เอาโดนเคาะมา โอ้ปูนเปิดแตกหมดแล้วเอาแล้วหันหลังให้กันยังไงยังไม่เจอเรียบร้อยคำซา
อืมเฮ้ยคุณคุณมันจะคล้ายคล้ายคล้าย คล้ายคล้าย
เอ้ย เอ้ย
คล้ายคล้ายอ้าว
เอ อ
เอาจูโร่มาเทมาแล้วดิวิเทจูโร่เหมือนกันเอาดิ
เอา มาดิยังไงแล้วอ้อมหลังมา อ้อมหลังมาเก็บคิวไปก่อน
แล้วเดินมากับไซก้า
นี่ไงบึ๊บเดียวหายเลย
กำ
แอบยิง
จัดให้
แอบยิงแอบยิงแอบยิง
ไปยิงหลังเขาไปเก่งหลังไง
แอบยิงใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วระเบิดมาอย่างนี้กำพงกำแพงไปหมดแล้วโอ้ไม่เทไม่
อย่าให้มีครั้งที่สามอันนี้ผมพูดเลยถ้าผมเป็นทางด้านของ
แจนนะ
แจนนะผมผมนับแล้ว
เรียบร้อยที่ระเบิดลงเอโกสิต
เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลากมาฮิปไฟมาเรียบร้อยไปแล้วครับนะครับผม
เรียบร้อย อุ้ยเอ็ดดี้
เฮ้ยเจคอบจัดให้ซะแล้วดิหรือจูโร่อยากจะเล่นเป็นซูเปอร์สตาร์ป่ะอยากจะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูแล้วแบบลบ
เก็บหมดเปล่าอยากจะแบบโชว์เปล่า คือประสบการณ์ไง
ลบคำตบประมาทเราอะไรอย่างงี้
เออ โชว์ไงอยากจะโชว์เล่นเป็น one man show ซะแล้ว
อ้าวเดี๋ยวไปมาเลยผมเลี้ยงมื้อใหญ่เลยถ้าเขาเก็บได้หมดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันในจังหวะนี้
เออเพราะเขาแบบเขาเล็งผมไปแล้วสองนัดอยู่
โอ้ไม่โดนเลยอะไรอ่ะ อะไรเดินล้อป่ากินไก่แล้วยิงเขาก่อนเมื่อกี้ Mechanic ทู โอ Gaming นะเป็นอินฟลูเอนเซอร์จ้า
อุ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
โดนทุกนัดนะท่านผู้ชม
พี ทีซี ว่ะ
นี่
เฮ้ย พี ซี บอกใจของก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย
เออ
เฮ้ย
ถือว่า มานี่คือคอมโบได้สวยงามอุ้ยนี่ไง
คอมโบไหมล่ะมาย เอ็น อาร์ บอกอะไรวันนี้
โลซีเตเจอสเปรย์มาโอ้ยเลือดสาดสาดไปสองเลยจังหวะนี้
และคอนโทร เทรดกันมาเหมือนกันแล้วยิงสวนมาจังหวะนี้ไม่ไหวรถนั้นมาครับโดนกดโดยทางดักแมนครับน็อกรกนันไมไป
โอ้ยแต่ว่ามุมไม่ค่อยเซฟเท่าไหร่ปะ อ๋อมีหลุมที่ทำลายไว้นี่ก็เป็นสิ่งที่สามารถพลิกแพลงเล่นได้นะ
อ่ามีเนินมีเนิน
เนี่ยไปโดนระเบิดนะสองลูกสเปรย์ไปสเปรย์แบบหืมยังคง จิกอยู่เลยนะเมื่อกี้ไปตรงกลางแล้วเขาคงเดินหาคิวแล้วเพราะน่าจะรู้ว่า
อืมเนี่ยหมดแล้วด้วยฮะ
ใช่ไหมเรียบร้อยฮะ
อันดับอืม
โคซี่เนี่ย อุ้ยอุ้ยเคาะอุ้ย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 
อุ้ยคม อุ้ย
โคเปท่าเหลือหนึ่ง
โคเปท่าแกคมเหมือนกันแล้วโดนสวนคืนจากแจนคุณลอฟจัดให้ครับหน้าขมำ
เออ ไทยเงียบ ไทยเงียบแกเนตบูโซหรือเปล่าเมื่อกี้ ตรงแกเนตเลย
เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยจังหวะนี้แจนคุณรอฟครับ
มอนนะน้องดาวไปโคตี้เก็บไปปลาย
อืม
confirm kill แล้วเดินมาจังหวะนี้ว่าบูโซนมันบีบแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับผมตั้งอยู่สี่กระบอกครับตรงนี้
มาบล็อกมาบล็อกแกก็แสบแกก็มาบล็อกอ่ะแล้วมีคนเข้าใกล้ครับเป็นใคร พีซีเหรอ
ขอโชว์หน่อย เออถ้าปาดอีกนิดเอ้ยยังไงโอ้เป็นโคเนตี้ครับผม
โอ้ยโดนด้วย
แต่สามสามดีๆ
แล้ว อ้าวมันเด้งครับเป้ามันเด้งครับพีซี
โอ้โหเป็นโคเนตี้อะสามไม่ได้มันเหินมันเหิน
เป้ามันเหิน
แต่เดี๋ยวจบนี่มีสัมภาษณ์นะ
ใช่ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะสัมภาษณ์นะฮะ
ครับผม สัมภาษณ์ทั้งหมดสี่สิบท่านเลย
ก็เป็นไอ้บอมสัมภาษณ์นะครับผมก็จะจับให้คนแรกเลยแล้วก็กินไก่ไปจนได
เรียบร้อย้ปีกไก่สวยๆเรียบร้อยฮะ
เอาอีกแล้วเหรอ
Sanhok Destruction โดดได้แล้ววันนี้ map ที่ถูกใจ survivor ทุกเพศทุกวัย ด้วยขนาดกระทัดรัด โดดลง ฟาร์มไว เจอปุ๊บ บวกปั๊บ Sanhok เพิ่มความท้าทายส่งท้ายปี กับตึกรามบ้านช่องและพื้นผิวที่เกิดความเสียหายได้อย่างสมจริง จะยิงรัวๆ หรือจะปาน้อยหน่าบ้านบึ้ม พื้นเละ ประตูพัง หน้าต่างทะลุทำได้หมด เล่นจริง เจ็บจริง พังจริงขนาดเนี้ย ถามจริงๆเหอะ มัวรออะไรกันอยู่อีก เข้าเกมเลือกแผนที่ Sanhok โดดได้แล้ววันนี้
อย่าซีเลงเดี๋ยวซูหลิง เอาเรื่อง
สวัสดี คราฟตัน ติดตามข่าวสารที่ Krafton Thailand